ลักษณะกล้าข้าวแบบนี้ที่บ้านผมเรียกว่ากล้าบั้งที่บ้านท่านเรียกว่ากล้าอะไรครับวันนี้ผมชวนพี่น้องมาดำนาที่นานี้นาสุดท้ายเป็นนาลุ่มปกติแล้วนาลุ่มจะต้องดำก่อนที่นาข้างๆที่เขาหว่านตอนนี้ต้นโตสูงใหญ่แล้วแต่เนื่องจากปีนี้ผมวางแผนผิดตกกล้าช้าไปหน่อยพอน้ำมากล้ายังไม่โตดำยังไม่ได้พอกล้าโตน้ำก็เยอะแบบนี้ต้องรอให้น้ำลดจึงจะดำได้แต่พอน้ำลดดูกล้าครับกลายเป็นกล้าบั้งซะอย่างนั้นหมายถึงกล้ามันเป็นข้อแบบนี้ลำนี้เริ่มมีหนึ่งข้อที่บ้านผมเรียกกล้าชนิดนี้ว่ากล้าบั้งกล้าลักษณะนี้มันพร้อมที่จะออกรวงได้เลยแต่จะทำยังไงได้ครับน้ำก็เพิ่งจะลดลงเนี่ยขนาดลดลงแล้วนะดูครับโอ้โหมันก็ยังลึกเท่าขาโต้ยคนดำน้ำลึกขนาดแข้งขนาดเข่าเนี่ยกำลังพอดีขาโต้ยหมายความว่าสูงขึ้นมาจากเข่าประมาณหนึ่งคืบตามภาพที่เห็นนี่เลยครับลึกขนาดขาโต้ย ดังนั้นผมจึงรอเพื่อที่จะให้น้ำลดและน้ำลดกล้าก็บั้งผมดำวันแม่เพื่อที่จะไปเกี่ยววันพ่อแล้วต้นกล้าข้าวที่เป็นป้องแบบนี้บ้านผมเรียกว่ากล้าบั้งพี่ๆทุกท่านอยู่จังหวัดอะไรเรียกลักษณะของกล้าข้าวแบบนี้ว่าอะไรขอพระเจ้าอวยพระพรทุกคอมเมนต์นะครับ